ก็สวัสดีนะครับแฟนๆบอลไทยใครว่าหมูนะครับวันนี้ก็เป็น Vlog Thai League ของสัปดาห์ที่ 5 นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ Friday Night มาเยือน ถิ่นของชลบุรีสเตเดียมครับซึ่งวันนี้เปิดบ้านพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆและก็ไปพูดคุยกับแฟนบอลของแต่ละทีมเลยครับ ครับก็วันนี้ก็มาถึงชลบุรีสเตเดียมแต่ว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ เข้ามาดูก็คือเป็นกลุ่มกองเชียร์ทีมเยือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกองเชียร์ทีมเยือนกันนะครับเป็นกองเชียร์ก็เป็นกวางซ่งพัดถิ่นนะครับลองมาดูกันครับ ครับพี่สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับมาจากไหนครับ
อ๋อ ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับผม ครับ
อ๋อแล้วขับรถมาดูถึงนี่เลยนะครับ
มาชลบุรีครับ
ครับผมแล้วปกติได้เคยไปเชียร์ที่จังหวัดเชียงรายไหมครับ
อ๋อ นานๆครั้งครับ ถ้ามีโอกาสครับ
ได้ครับผม
ครับ
แล้วมีความมั่นใจในเกมวันนี้ขนาดไหนครับ
ก็คิดว่าเชียงรายก็ฟอร์มจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ก็อยากจะให้มา เก็บแต้มหรืออย่างน้อยๆก็มาแบ่งแต้มที่ชลบุรีครับผมในช่วงนี้ครับผม
ได้ครับผม ครับ แล้วช่วงนี้ดูสภาพทีมแล้วมีความมั่นใจยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็สภาพทีมเชียงรายก็ เอาตรงๆก็คือสภาพยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยังไม่เข้าฟอร์มในที่ดีที่สุดของเชียงรายนะครับ แต่ก็ให้กำลังใจนักเตะต่อไปนะครับ ซึ่งสวนทางกับ ทีมเจ้าถิ่นวันนี้ ซึ่งชลบุรีตอนนี้ฟอร์มกำลังดีมากครับผม
ได้ครับผมก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าพี่ยืนอยู่คนเดียวครับก็ยังมีกองเชียร์อีกกลุ่มใหญ่นะครับกองเชียร์ส่งเสียงหน่อยครับผม ครับสุดท้ายแล้วครับพี่อยากฝากอะไรถึงนักเตะเชียงรายไหมครับผม
ครับผมก็ทำให้เต็มที่นะครับ ถึง นัดนี้เป็นนัดแรกในการออกมาเยือนนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็อยากจะให้นักเตะวิ่งให้เต็มที่ใส่ให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลที่รออยู่ที่เชียงรายด้วย แล้วก็แฟนบอลทั่วประเทศครับผม
ได้ครับโอเคครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากแฟนบอลเชียงรายนะครับอ้าวแฟนบอลเชียงรายส่งเสียงหน่อย
ครับ
โอเคครับ <laughs> เป็นไงครับเฟยวันนี้ครับ3แต้มที่ได้ไปครับ
ก็ดีใจครับที่ได้3แต้มก็น่าจะขึ้นไปอยู่หัวตารางอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลุ้นกันอีกยาวๆครับ
พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับวันนี้ครับ
ก็พอใจครับเพราะว่าทีมได้3แต้มเลยครับ
ครับฝากอะไรถึงแฟนบอลเชียงรายครับ
ก็ขอให้เชียร์กันเหมือนเดิมครับ ปีนี้ลุ้นกันยาวๆครับ
ได้ครับขอบคุณครับ เต้เป็นไงครับ3แต้มวันนี้ครับ
ก็ดีใจครับที่สามารถเก็บ3แต้มได้ก็ อยากจะเก็บครับเพื่อรักษาโมเมนตัมทีมไว้ครับ
พอใจกับเกมวันนี้ไหมครับ
ก็พอใจครับที่ สามารถมาเก็บ3แต้มได้ครับเพราะว่าชลบุรีเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับ
ครับตอนนี้รุ่นยาวๆอยากจะบอกอะไรกับแฟนเชียงรายครับผม
ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับก็พวกเราก็จะโฟกัสนัดต่อนัดครับ
ได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่ฮั่นครับวันนี้เป็นไงบ้างครับกับ3แต้มที่ได้มาครับ
ก็เป็นถือว่าวันตั้งแต่เราเข้ามาที่สนามเราก็เจอสภาพสนามที่เล่นยากนะครับ แล้วก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีแท็กติกทั้งหมดเลย แล้วก็มันก็บังเอิญโชคร้ายด้วยที่เราเสีย2ลูกติดกันในเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าเราก็ กลับมาได้ เพราะว่านักฟุตบอลทุกคนก็พยายามก็ยังมีสมาธิแล้วก็มีสติอยู่ครับ
ตอนนี้ผ่านไป5แมตช์แล้วมีความคิดเห็นยังไงครับว่าเชียงรายน่าจะไปได้ยังไงอยู่ในระดับไหนครับผม
ก็ในเวลานี้ผมคิดว่าหลายๆมันผมคงต้องดูอีกสักประมาณ 2-3 เกมนะครับ ดูครึ่งทางก่อนว่าเราจะไปถึงตรงจุดไหนได้นะครับ เราเล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ทุกคนก็พยายามตั้งสติกลับมา ผมคิดว่าเราก็ยังอยากที่จะลุ้นแชมป์อยู่นะครับ แต่ว่าต้องดูทีมอื่นๆด้วยว่าเขาพลาดบ้างหรือเปล่า
เกมหน้าเจอของหนักครับมีการเตรียมตัวยังไงแล้วครับ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะได้พักยาวๆมานะครับ แต่ว่าเราเองก็จะต้องกลับเชียงรายพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวให้ดีบางกอกกลาสมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะครับ แล้วก็เราเองก็ต้องดู แล้วก็ต้องศึกษาหน่อยว่าวิธีการเล่นที่เขาเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติออกไปเนี่ยแล้วกลายเป็นคนไทยเนี่ย มาแทนเขาจะเล่นแตกต่างกันไหมก็ต้องเอามาตรงนี้มาพิจารณาดูอีกทีครับ
ฝากถึงแฟนบอลเชียงรายหน่อยครับ
ก็วันนี้ขอบคุณแฟนๆสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่ตามมาเชียร์ถึงสนามนะครับก็เป็นภาพที่งดงามแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับชลบุรีด้วยที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่นักฟุตบอลรอมานานครับเสียงเชียร์แล้วก็ ความที่ความสดใสความ มี dynamic นะครับในข้างสนามตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าทำให้นักฟุตบอลเล่นสนุกขึ้นครับ
ได้ครับโอเคขอบคุณครับพี่ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ